สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าวันที่สี่กันยายนนะครับ วันนี้ผมตื่นมาเคลียร์งานที่ค้างไว้นะครับผม <coughs> อันนี้สิงครับ ขอโทษครับผม อันนี้เหลือลูกตะกรุด อ่า ตะกรุดตะกัวนะครับ ม้วนนะครับเหลือสองนะครับ แล้วก็ผงยาอีกสามเม็ดนะครับ ที่งานผมเหลือตกค้างครับ ผมต้องงานประจำผมก็มีนะครับ อืม ถ้ามันไม่ว่างผมก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คงเข้าใจนะครับ เขาเข้าใจเข้าใจดีครับ บอกไม่เป็นไรนะฮะ ผมนั่นแหละเปิดงานค่อยส่งของเขานะครับ ครับ วันนี้ก็มีเพิ่มอีกสามองค์นะครับ ไข่นะครับผม ของท่านเจเจลำลูกกานะครับ ของพี่ใหญ่เรานะฮะ ของเซียนพระประจำที่นี่นะฮะ ครับ มันเป็นรายได้เสริมนะครับผม ไม่ใช่งานประจำผมเท่าไหร่นะฮะ งานประจำผมก็ต่างหากนะฮะ ถ้ามันเยอะจริงๆ มันทำให้มัน มันมีงานอื่น หรืองานประจำผมยังไม่ว่าง ผมก็ต้องทำงานประจำผมก่อนนะฮะ อันนี้ผู้ใหญ่เขาเข้าใจนะครับ ท่านอัยการนะครับ รับผู้หลักผู้ใหญ่เขา รับเห็นใจก็มาฝากมาเลี่ยมนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่เราด้วยนะครับ ทางเพื่อนๆนะครับ ก็เอามาฝากเลี่ยมนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็หาฝึกไว้นะครับผม วิชาความรู้ มีไว้ใช้ว่าใช้บาแบกหามนะครับ บางทีเราฉุกเฉินมาตัวตะขัดมาจริง เรามีวิชาอยู่เราออกมาใช้ได้นะครับผม ก็สนับสนุนเพื่อนๆทุกท่านที่ขยันทำงานทำการอะไรได้เสริมนะครับ เพราะยุคนี้สมัยนี้มันต้องหาอะไรอะไรทำทุกรอบด้านนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ สถานะความเป็นอยู่ของเรานะครับผม เพื่อเพิ่มรายได้ของเราครับ การเงินก็สำคัญนะครับผม ครับ อันนี้เครื่องอบ ยู วี นะครับ ที่ซื้อมาจากช่างโอสายห้านะครับผม ช่างโอสายห้าเขามีทุกรูปแบบนะครับ ครบวงจรครับ เกี่ยวกับการเลี่ยมพระนะครับ เขามีฝึกสอนเลี่ยมพระด้วยนะครับ ช่างโอสายห้า สนใจก็ติดต่อเขาไปนะครับผม อันนี้ปืนผู้นะครับผม เอาไว้เป่าขอบนะฮะ อันนี้น้ำยา ยู วี นะครับ ของช่างโอสายห้าครับ อ่ะ ผมให้ดูเบอร์โทรแล้วครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ รับฝึกสอนเลี่ยมพระด้วยนะครับผม ครับ อันนี้ผมก็จะลุยนะครับ วันนี้ตอนตื่นมาแต่ตีห้านะครับ ตีห้าผมก็มาลุยเลยนะครับผม อันนี้เสร็จก่อนเที่ยง อันนี้ก็เปิดงานค่อยส่งของนะครับ อันนี้สิงห์นะครับผม <coughs> ลูกสะกดครับ มีสามลูก ไม้แกะ สิงห์ไม้แกะ องค์เล็กครับ สององค์ครับผม สององค์ครับ แล้วก็ลูกประคำปู่ปู่ยิ้มนะครับผม ลงผูกลงรักนะครับผม ใส่ถักเชือกเก่านะครับ ของคนโบราณเขาไว้เป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ไข่ครับ วันนี้มีสามองค์นะครับ ไข่ก็สามองค์ ก็คงจะทำฐานให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมลุยเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับ สวัสดีครับ